ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์โอ้โหไพ่เงินขึ้นเยอะมากเลยนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องเงินนะคะกำลังรอเงิน อยากได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง แต่คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ระวังปัญหาสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลัง หรือปวดหลังปวดเอวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดีนะ ขึ้นไพ่เศรษฐีขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่เก็บเงินนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน ใครคิดเรื่องเงินจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีเขียว สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 141 นะคะ 141 แล้วก็ 12 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ